สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่คือขันห้านะคะ แม่ดาจะมาขอพรกับคุณยายนะคะ วันราหูนะคะ คือสิบห้าค่ำเนาะ
ชิมห้าคำของมัน
อืม
นี่เป็นหนังกะลิกะกอง
นั่งลง อยากจะพูดน้ำลายคนนี้เหรอ
เออนี่น่ะนี่อันนี้
เออนี่แหละ
นอนนี่ก็ อ้าว คือแบบคือเบนคือรู้ละ คือกวางหกขวางคือ หังโฮมีมีความสุขคือมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านสาธุนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน เบนพระมือมาแค่มันสูดถูกหายมาผ่านมาเนี่ยมาเบน สาธุหกวางหกขวางเฮาได้เงินได้ทองคือจะได้เงินนอน คือจะได้เงินก็เงินไหลนองคือจะได้ทองก็ทองไหลมาเนื้อนาดีเจ้าก็จะเจ็บนะใครว่าเจ็บไม่ได้ของใครจะเจ็บมาหมดเลย คือ คือจะได้เงินก็เงินไหลนองได้ทองทองไหลมาคือของไหลเนื้อกินเนี่ยเขาบกจกเนี่ยเขาแห้ง
แล้วก็ หันตีมาทางนี้เลยอ่ะ
ไม่เฮาอุดเฮาหยาเฮาได้นอนของเงินของทองอยู่จ้าทุ
อย่าไปเป็นบาป
เขาได้อายุร้อยเอ็ดพันภาษา
ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเลย
โอ้ยเขาเป็นบาปเป็นกรรมเขาเป็นหลายายมันมันอยู่ดูร้านเนาะลูกเนาะ อ้าวโฮพี่เจ นี่เขาบาปเขากรรมกันนะ ทำการก่อน
สวัสดีค่ะเอฟ ซี
เอามาได้เฮ้ยอันนั้นค่อยนะพี่รู้แล้วหมอหมอ ที่ขาลงแล้วเนี่ยน่ะ น้ำมะนาวกับน้ำผึ้งน่ะเห็นบ่น้ำมะนาวนั่นนะมันเจ้าหละ
นี่นะคะ ถ้ามันได้เก้านาทีแล้วมาดำ
แล้วจอกน้ำ อีน้อยเออเออ อันนี้ก็นอนละแล้วล่ะ
อันนี้คือคุณแม่ของแม่ดานะคะ จะกินน้ำผึ้งบ่
ฮะ
จะกินน้ำผึ้งบ่
เออกินน้ำผึ้ง
กินน้ำผึ้งก่อนนอน
กับน้ำมะนาว
อ๋อ กินน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวนะคะ
แล้วก็นอนล่ะ
ที่เริ่มน้ำมะนาวเราซื้อแล้ว
โอ้นี่จนหลายใช่ไหม
บ่
เดี๋ยวเก้าช้อนหนึ่ง
กินน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวแล้วเป็นเรื่องนอนรับสบายบ่
น้ำผึ้งช้อนหนึ่ง น้ำมะนาวช้อนโอ้ พยัด
แม่ดาก็ได้มากราบคุณยายนะคะ คุณแม่ของแม่ดาค่ะ คือวันนี้วันพระวันราหูนะคะ
พยัดในห้อง
มาขอพรค่ะ
จิกจักจิกจัก มาขอพรกับแม่มีเฮบาเมเวนโนฮะยาตีอีหลานนาน ได้สีบ้านนี้จะมากระหายเสือนะ
นี่นะคะคุณยายก็ ดื่มน้ำผึ้งนะคะกับน้ำมะนาวค่ะ
<laughs> อันนี้แหละมันแห้งนะ เบาไปใส่เลยน้องอยู่
มันได้แห้งบ่ยาย ยายนอนหลับอยู่บ่สักคุมื้อนี้นะ
มันไม่รับ
น้อยน้องคนเนาะ
นอนไม่หลับบ่ เอาอยู่บ่ยานอนหลับ
เสาเฮอบ่
เออค่อยได้ยานอนหลับเด้อ
โอ้หอมกันแน่ ก็แต่เท่าตีดีได้กันนอนไม่ได้
นั่นละ ค่อยเรายานอนหลับให้เจ้ากิน เจ้าจังนอนหลับสบายตื่นขึ้นมายังมีจมเพอเพอ
มาเม็ดอืมอ่ะไม่ได้จมมานี่ก็ดี
แต่มื่ออื่นแต่มื่ออื่นเป็นโมงเราไปตื่นเลย
มีแล้วกินเม็ดเดียวก็นอนหลับสบายแล้วก็ตื่นมาก็ต้องเงินก็จะไม่นอนหรอเจ้าก็เจ้าก็ท่านอนตอนกลางคืนแล้วบัดนี้ก็ดิ
โอ้ในความเท่า
เออเพราะว่า
มื้อวันศุกร์ วันศุกร์ประดาไปพาลาไปหาหมออยู่
วันศุกร์เราไปหาหมอบ่
ไปไปอยู่บ่
ไปหาหมอเรื่องเถอะ
เขาต้องกู้ไป แล้วจะจ่ายแล้วค่าน้ำมันน่ะ
ยายจะไปหาหมอบ่ยาย
เออ
ยายเป็นไปเลย
แล้วแล้วเมยไหวพวก
เป็นมวยแล้วนะ
เป็นเมยบ่เมยแล้วนอนไม่หลับยาย
อืม
แล้วยางไปหน้าบ้านกลับมาก็มือหกอ่ะ
เออแล้วนอนไม่หลับนอนไม่หลับมันก็เมยล่ะ
หมวยพัดเห็นว่าหมวยพัดหมวยหมวยหมวย
ไปถ้าพอไปแล้ววันศุกร์เลยโอเคเลยไป ไปจ่ายเฮ้ยค่าน้ำมันน่ะ
ไปก็ไป
ค่าเราไปเนี่ย
มันจะไปบุญ จะไปเอ็กซเรย์
ไปตรวจคู่อันเนี่ยไปบอกเขาหมอฟังว่าอันเป็น ไตเบอร์มวยแล้วก็หาอยู่
โอ้ยไม่ว่าแล้วหวยหมอยกูดเอาโนแต่โน
เอาเห็นเฮาไปแล้วเฮามีหูจักหมอเขาก็มีหูจักได้ว่าเฮาเป็นโรคหรือหมอเขาก็
มีไปบอกอาการให้เราฟังนะ
บ่
เออ
บอกว่ามันยางแล้วมันเมื่อย
คุณยายอยากไปหาหมอนะคะเพราะว่ายาย
มวยกินเขาพัดปุ้นทองเลยเฮ้ยลาวทองอ่ะ
ยายนอนไม่ค่อยหลับค่ะ ยายนอนไม่ค่อยหลับก็เลยเหนื่อยนะคะ ก็ยายก็อายุมากแล้วเนาะแปดสิบ
เออแปดสิบปีละ
แปดสิบกว่าป่ะยาย
เหมือนแปดสิบกว่าบ่
แปดสิบกว่าแล้วนะคะ
พอแม่รูปกับตายมาแล้วเติมมีแต่ง
อุ้ยอย่าพูดเรื่องนี้ เรามีจังหวะเหลือง มันมันอันนี้มันติดเหลือง
บ่
จ้า กินให้หมดยายกินให้หมด เดี๋ยวค่อยยังเอายานอนหลับมากินเด้อ
เออ
มันจังนอนหลับมันจังมี
มื้อ มื้ออื่นก็ได้เราอยู่อยู่ที่อื่นมึงก็เหงา
บ่
อืม
กินแล้วก็นอนเด้อ
อืม
อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะคุณยายจะกินน้ำผึ้ง ใส่น้ำมะนาวค่ะกินแก้ แก้หวัดหรือว่าแก้ แก้ไอเนาะแก้หวัดแก้ไอนะคะ
แกถูกโรคอันนี้นะ
อ๋อคุณยายบอกว่าแก้ทุกโรคนะคะ
เออ
แล้วยายไว้ที่เด้อบัดนี้นะ
อืมอืม
อย่าลืมอย่าลืมดอกไม้เสื้อหิ้งพระเด้อ
กระติกน่ะ เออกระติกมัน
นี่บ่
เออ
เอาอยู่ว่าน้ำนะ
ไหน โอ้ย
กินแต่อันนี้นะพ่อบ่
โอ้กินเท่านี้พอละ
คือมันจะขับเสมหะนะคะแก้ไอมันจะซุ่มคอค่ะ ขับถ่ายก็ง่ายนะคะ
กินหลายแต่มื้อนี้น่ะน้ำพุง
อ้าวกินหลายๆแล้วเขายังเอามาเฮ้ยมะนาวนะมะนาวเยอะแยะ
มีเห็นน้ำพุง น่าเอามาเขาไปเอาอะไรอันนั้น
บอก
อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ผูก สองห่อผูกตู้เย็นผูก
ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ